โอ้บ้านใกล้เสร็จแล้วอะสุดยอดเลยอะขวามือไม่มีอะไรครับโอ้มีเศษไม้มีเศษไม้
กองไม้อันนี้เขาไว้ทำแผ่นแน่
อ๋อเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยประตูเปิดเอง
ห้องน้ำ
เฮ้ยเสียงเสียง เสียงอะไรเสียงอะไร
ฉุย
เสียงอะไรอะอะไรอะไรอะสวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ป้าบาสจะพาน้องบีมมาเดินสำรวจกองดินในหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าเขากำลังจะขึ้นเฟสสองแล้วนะครับกำลังจะสร้างบ้านแล้วเขาขุดดินขึ้นมา ก่อนอื่นนะครับ เด็กๆต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองนะครับ ห้ามไปคนเดียวนะครับไปเราไปดูกันว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง
โอ้นี่เขาเอาแมคโครมาขุดนะวันนั้นนะ
นี่เขารถแบ็คโฮเล็กมา
เนี่ย
จำได้ไหมคลิปที่เป็นนกกระแตแต้แวดอะ
ใช่
ตอนแรกไม่ใช่อย่างนี้นะ
มีป่าเลยอะตอนแรกอะ
อืม ไหนเดินเข้าไปดูสิ
นี่มีรอยรถตีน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 นะคะอุ้ยอุ้ย
เขาขุด ใช่ อะไรอะไรอะไร
อุ้ยวิ่ง
เอ้าจิ้งจกอะ
ตกใจเลย ไปไหนไปไหน
จิ้งจก ตกใจเลย
โอ้นี่ไงต่อ
ใช่เขาขุดเพื่อให้เห็นไอ้นี่เสาเข็ม
เสาเข็มเสาเข็ม
ไงเสาเข็มเห็นไหมเพราะเดี๋ยวเขาจะสร้างบ้านแล้ว โอ้เขาขุดลงไปเยอะเยอะเหมือนกันนะ
ลึกลึก
ลึกมากเลยอะมีสิ่งมีชีวิตเฉยเลยอะแม่บี
ไหน
ก็จิ้งจกไงเมื่อกี้
อ๋อ ตกใจนึกว่าเจอตัวอะไรอีก
เดี๋ยวเรา เราเข้าไปในซอยกัน
มีคนทำอีกไหมอ่ะ
ไม่ได้ยินเสียงเลยนะข้างคาวอาจจะไม่มีเพราะวันนี้ไม่มีแมงเม่า
เดี๋ยวต้องไปซอยนู้น แต่เสียงนกกระแตแต้แวดไม่อยู่แล้วนะ
ผมเขาไปแล้วแหละ
ใช่ ไหนดูตรงนี้สิดูดูหลุมนี้
ไม่มีแมงเม่าแล้ว
มีอะไรเพื่อลูกนกกระแตแต้แวดติดอยู่
อืม
จะได้ช่วยออกมา
จะมีเหรอ
เห็นปะไม่มี ไม่มีสิ่งมีชีวิตใด ๆ ครับ เดี๋ยวเดินไปดูตรงอื่น นี่ตรงนี้
นี่เขาขุดหลายแปลงเหมือนกันเนาะ
หนึ่งสอง สามสี่สี่แปลงเดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวเดินไปสำรวจต่อ ไม่รู้ขุดเปล่า มาเรา เราขึ้นแปลงนี้ก่อนโอ้ดูดูดูดิดูดิดูดินดิ เป็นรอยรถตักเลยอะบีม
ใช่ เนี่ย เป็นคลื่นเป็นล้อตีนตะขาบ
เออโอ้นี่ก็หลุมลึกครับ อืมเสาเข็มเนี่ยเสาเข็มบีมเขาเขาเรียกว่าเสา
โอ้เจออีกแล้ว
เขาเรียกว่าเสาเข็มอะไรอะ
จิ้งจก
เฮ้ยทำไมจิ้งจกมันเยอะจังอะ
มากินแมลงมั้ง
เออใช่เนี่ยจิ้งจกทำไมเยอะจังอะ
ไหน
เอาให้จับด้วย
เอาแม่บีไป ไปจับเขาทำไม
ให้จับด้วยขึ้นขา
เอา ขึ้นขา ขึ้นขาป่า
เฮ้ย ไม่มีแสงไฟเขามากินแมลงตรงนี้ทำไมอ่ะ
โอ้แม่บีนี่ตาดีนะอืมหลุมนี้มีอะไรดูสิ
เราเจอแต่จิ้งจกค่ะ
อืม
เฮ้ยจิ้งจก
มี
นี่อีกตัวหนึ่ง
อีกแล้ว
ไหนอะไหนอะ
ดูดิ
เนี่ย
เอ้าทำไมมันเยอะจังอะ
เขามากินแมลงแน่เลยบิวว่า
จริงเหรอ
น่าจะมากินแบบแมลงที่เขาขุดขึ้นมาจากดินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าดูสิสีเดียวกันเลย
อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้นะ
โอ้ยอย่างกับนินจาเลยโดดเกาะ
เหรอ
งั้นป๊าป๊า
ครับ
หรือว่าจิ้งจกอยู่ทุกแปลงเลยอะ
อะไรครับ เหรอ
นั่นนั่นต้องเราต้องไปดู
ที่เขาขุดอะ
ไปดูไปดู
ว่ามีทุกแปลงจริงหรือเปล่า
ไปดูแปลงนี้สิ แต่แปลงแรกเราก็เจอไปแล้วนะ
ใช่
มาครับ เราเดินมาอีกแปลงหนึ่งนะครับเฮ้ยอะไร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 ส่องส่องส่องก่อน
ไหน
เนี่ยขาวขาวๆอะคืออะไรเหรอนึกว่างู
กระดาษ หรือเปล่า
นึกว่างู
กล่องกระดาษกล่อง
โอ้นี่เสาเข็มอีกแล้ว ลึกเลย ลึกเลยนี่ โอ้
ของบ้านแบบนี้
มีหลายเสานะ
นี่พอเขาแบบว่า
บ้านหลังนึงมีหลายเสานะ
พอเขาไถที่แล้วแล้วก็ขุดเสานี้ดูใหญ่นะ
ใช่
ตอนที่เป็นที่เปล่าๆดูเล็กนะ
เออ พอเริ่มจะสร้างบ้านเริ่มดูใหญ่นะ
อืม
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเสาเข็มมันอยู่ตรงไหน งงไหม
ก็มีแปลนไงเขาน่าจะจำได้
อืมเพราะตอนแรกดินมันกบไปหมดเลย
แล้ว ใช่แต่แมคโครขุดลงไปอะเสามันไม่แตกหรอ
ไม่รู้ดิ ไม่น่าจะเป็นไร เพราะเสาน่าจะลึก ส่องต้นมะพร้าวสิ มีสิ่งมีชีวิตปะเฮ้ยมีลูกมะพร้าวด้วย
มีเป็นลูกมะพร้าวครับ
ลูกมะพร้าวตกมานี่กินได้เลยนะ
ปล่อยกิน
ไปเดินไปตรงนี้สิ
น้องมีไม่ไปนะ
ดูดู มีจิ้งจกเปล่าเฮ้ยตัวตัวตัวนั่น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 
ใช่ใช่นะจิงจก
วิ่งอีกแล้วว่ะ
เขามีทุกแปลงเลยอ่ะ
ใช่จิ้งจกด้วย
เขาต้องมากินอะไรแน่ เนี่ยที่เขาขุดขึ้นมาว่าอาจจะมีพวกแมลงอะไรพวกเนี้ย
เหรอ ตอนนี้เราเดินมาอีกซอยหนึ่งครับ ดูซิว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่ซอยเนี้ยที่เห็นคือขุดดิน ให้เจอเสาเข็ม
อ๋อ นี่ขุดแค่สี่แปลงเองนี่ยังไม่ได้ขุดเลยมั้ง
สี่แปลง ใช่ นี่ขุดปะดูสิ
ขุดนี่ทำแคมป์คนงาน
อ๋อ ที่พักที่พัก มีคนอยู่บ้างดูดิ
อันนี้เพิ่งสร้าง
เหรอ นี่เขากำลังจะสร้างบ้านเนี่ยบีม นี่เขาคุมอะไรไว้เนี่ย
เหล็กนะเรียกเป็นเหล็ก
เหรอ โอ้บ้านใกล้เสร็จแล้วว่ะสุดยอดเลยอะขวามือไม่มีอะไรครับโอ้มีเศษไม้มีเศษไม้
กองไม้อันนี้เขาไว้ทำแป้นแน่เลย
อ๋อเฮ้ยเสียงอะไรอะเฮ้ยประตูเปิดเอง
ห้องน้ำพัด
เอาลมพัดเหรอ
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
นี่เจออย่างนี้มันมันวิ่งหนีนะเนี่ย
ตกใจหมดเลย ไปดูใกล้ๆสิ
ถ้าเกิดอยู่คนเดียวไปดิครับ จะรออะไร
เงียบเลยครับ
วิ่งดิ อ๋อ ลมพัดครับ สังกะสี สังกะสี
วันนี้ไม่มีค้างคาวครับ
ใช่เฮ้ยเสียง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 อะไรซ่าซ่องซ่องซ่อง ไปเดินต่อ ลมแรงลมแรงเฮ้ยเสียงเสียง เสียงอะไรเสียงอะไร
ฉุย
เสียงอะไรอะอะไรอะไร
ก็ตกใจเสียงสังกะสี
ป๋ากับแม่อยู่กลัวอะไรอะวันนี้ลมแรง พอลมพัดเนี่ย ต้นหญ้ามันก็ดังแชร์ตอนนั้นที่เรามามันไม่มีลมบีฝนเพิ่งหยุดตก ที่ถ้าเกิดว่าเขายังไม่ขุดให้เจอเสาเข็มมันจะเป็นแบบนี้นะ อ่า เป็นที่แบบนี้
จะมียาก
พอเขาขุดเสาเข็มเนี่ย ดินมันก็ขึ้นมามันหญ้าปกคลุมหมดเลยก้อนที่เขาจะขุดบัดเห็นเขาแบ็คโฮอะเคลียร์เคลียร์หญ้าออกก่อน อืมไปวันนี้มีแต่จิ้งจกเนอะแม่บีนะ
ใช่ อุ้ยมีเลยกิ้งกือเดิน
มีกิ้งกือหนึ่งตัวไปอะไรเสียงสังกะสี นี่อะไรเนี่ยล่นตรงเนี้ย
ต้นไม้
เคลียร์เขาข้างทางก่อน เดี๋ยวเดินสะดุดล้ม
สีแดง
อุ้ยทำไมมือเป็นสีแดงอ่ะ
ลูกไฟกำลูกไฟไว้
จริงเหรอ
อุลกกมณีอุลกกมณีของข้า
อุลุกกำมะนีเหรอ โอ้
ปล่อยลำแสงพิฆาต
กำไฟฉายไง พอกำไฟฉายอ่ะ นะ
บิมแม่จะซัดลำแสงพิฆาตใส่เจ้า
โอ้โหโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
หนูอย่างนั้นดีกว่า